อืม
จังไดเดี๋ยวนี้
ติดแล้วพี่น้อง เอาจะมาอีกครั้งดูเนาะ
หาสัญญาณเนี่ยว่าสิสิว่าเฮาบ่มีสัญญาณเนี่ยนะ สิ
กินข้าวแล้ว
ปิ่นมากคักๆแต่ตีลงซีบ่เห็นเท่าหน้าอะ
เออโอ้สีอยู่ป่าอ้อย ก็กระเล่นเพชรเล่นลายแบบนี้
คือเสียงอ่อนๆแอดๆอยู่
จักมันมันคล้ายๆบ่จากโทรศัพท์เราบอกมันเป็นโทรศัพท์เราบอก
โทรศัพท์นั่นแหละ
มันบ่อยากยิน
เออ สิสิโทรใหม่สิโทรใหม่
อีหยังสิ
แป๊บนึง
มันบ่ได้ยินว่าสิ
คือบ่
อีหยังหาห้อง หาคน
ติดต่อได้เลยพี่น้อง เคยได้บ้าง
งานเขา
ใช้ก็บ่เห็นหน้าเห็นตาเลยเดี๋ยวนี้
โมงเออหาโมงแล้วก็แมว
บอกเขาอ่าน
บินมาแล้วเนาะ
หาโมงไหน หาโมงแล้วก็หมดกับแมว
อ่ากับอีโคกับอีหยัง
มันเป็นภาพเลือดๆๆได้
โคกับอี
หมดกับแมว
เอา
มันเป็นน้ำ
กินข้าวกับหยัง
อย่ามาใกล้นี่นะบ่ได้ยิน
ทอดไก่ว่าซั่น
ทอดไก่หรือทอดไข่
บ่ ทอดไก่หรือทอดไข่ ทอดไข่เออ
<laughs> เคยได้บ้าน
บ่ได้ยินชัดดอกแม่
โอ้คืออ้วนแท้เดี๋ยวนี้
บ่ได้กินอาหารดีแล้วเพิ่นอ้วนเนาะ
ปิ่นดีๆแน่ลุงซีกล้องอ่ะ
เออเอาขึ้นมันสูงมันเห็นแน่นี่เลยเห็นตะกากอ
ยังยังยัง
แต่ยังมีคนถามอยู่ดิ เด็กมาบ่
ถามว่าบุญบ้านจะขึ้นมาบ่
จะขึ้นมาบ่บุญบ้านนะ คืออดนั่น
อืม
เราเปิดลำโพง
อ๋อ
เนาะ
สิเฮ็ดบัตรบ่
ทำงานอยู่ไส
เฮ็ดงานอยู่ไสนะ
อิหยังก็เฮ็ดอยู่ไสก็สิ อยู่อิหยังก็ ได้ย่อยอยู่เทิงเที่ยวเที่ยวเที่ยวว่า
วัดอันนั้นได้หันเนาะ
อำเภออิหยังเด้
เฮา
เหมาะอยู่โคราชบ่บะ
อยู่แถวโคราชนั่นแหล้ว
อืม
เลี้ยงงัวบ่เฮ็ดหยังเนี่ย งัวหลายบ่
<laughs>
งัวหลายบ่
เลี้ยงกุ้มอยู่บ่
โรงเรียน ขึ้นหน่อยถึง
อย่ามานะ
เขาให้เท่าใดเขาให้เดือนเท่าใด เขาให้เดือนเท่าใดสิ เลี้ยงงัวนะ
อืมแบบนี้เนาะ
อืม
บ่ได้ทกตู้
มะลิหกโต
งัวบ่ได้เด้
เออ ก็บ่หลายนะเนาะ ไปสิหานถามว่า หายหายบ่หายหายากเด้อ เรื่องของหมู่น่ะ
เออ อยู่ดีมีแฮงอยู่แล้ววะ อยู่ดีมีแฮงอยู่ติ
จับขึ้นนี่ที่โทรศัพท์เพิ่นน่ะตั้งพงไว้แล้วมันต้องจับโทรศัพท์ขึ้นแน่พี่น้อง
จับโทรศัพท์มาใส่หน้านี่ติ <laughs> บ่เห็นหน้านี่
เออ
กินข้าวแซ่บอยู่บ่
จับขึ้นแน่เออ
เออ
เออ
เออเออเออ
อืม
อืม อืม
อยากอายบ่เนี่ย
เอออ้าย
<laughs>
เบิ่งกูสิเบิ่งเคยใหม่นี่ เออ
อืม
เนาะ จะเป็นตุ้ยจะเป็นอ้วนเนาะสีบัดไปอยู่ป่าเลย
บ่ได้กินดีบ่
กินดับกินดีแล้วเนาะ
เลิก เลิกพักงานแล้วบ่เดี๋ยวนี้ โอ้
เอางานจักโมงเออ
สามโมงแล้วรีดไหมบ่
อืม
โอ้หาโตนึงเหอะ
มันบ่หลาย
นี่มันสิเฮิงนี่นะแป๊บเดียว
อืม ได้เงินเดือนเท่าใด
เงินเดือนเด้เงินเดือนเพิ่นให้แนวไหนสองคนนะหมื่นสองโอ้
สองคนหมื่นสองกินอยู่กินอยู่เจ้าของ
แม่
กินอยู่เจ้าของบ่หรือว่าแนวไหนกินอยู่แนวไหนเขาเพิ่นของเพิ่นบ่เฮาซื้อเนี่ยกับเขาอย่างนี้เดือนหนึงเพิ่นให้สองสอบ
สองศอกเอาไปเป็นสอบใหญ่ได้นะสองศอกนั่น
เขานะ บ่
อือ
อืม
หน่อยๆแล้วเนาะ
สอบสามสิบ
มันสิพอบ่ซั่น
ฮอดบ่บ่ฮอดนะสามสิบโลน่ะ
มันสิได้ฮอดสิได้
โอ้ยผู้กินหลายมันก็บ่พอแล้ว
เดี๋ยว
เขาเจ้าบ่ปะ
เพิ่มเอาเนาะเพิ่มก็เพิ่มเล็กน้อย
ซ้ำทงข้าวเจ้าเขาขายอยู่กรุงเทพมันได้
อือๆๆๆ
นี่แหละทงขนาด
นั่นแล้วทงอันนั้นแล้ว
อืม
เออ
อืมอันช่องสอบนั่นบ่แม่นสิว่าช่องสอบใหญ่คือสอบเฮาได้
เออ
คือโอนแท้
อืม
ยังยังบ่ทันแล้ว
อืม
<laughs> สร้างเพิ่นกำลังทาสีให้อยู่เดี๋ยวนี้
คันประหยัดกันเนาะก็ยังอยู่บ่ให้มันขาดหมื่นเนาะเดือนแต่ละเดือนน่ะโอ๊ยขาดขาดแล้วบ่อยู่อยู่ซื้อกินไปหา
บอลอยู่บ่นั่นน่ะ
ใช้บันอยู่เพิ่นน่ะ
ห้องใหญ่เยอะ
ใช้ของใหญ่บ่ใช้เมียเพิ่น
ได้นั่งอยู่โอ
อื้ ม
มีโทรทัศน์เบิ่งอยู่บ่
ก็พอมีเนาะ
นี่นะ
แต่คันบ่มีเขาก็อยู่บ่ได้เนาะว่า
เออต้องมีโทรทัศน์
ไปนั่งงอกเพิ่นเปลี่ยนออกมาแล้วก็หาแยกแดดขายต่อเขาบ่ได้อยู่
อยู่บนลาดลีนอยู่บนอันน้องละมังสิก็มี
ได้ก็
หาเงินส่วนตัวอีกก็ต่างหากพอได้กิน
เพิ่นสิซื้อรถจักรให้
อืมแน่
โอ้
ว่าจะซื้อรถจักรให้ขี่หั้นแล้ว
คักแท้
อืม
ซ้ำสิซิ่งเด้อเนาะ
ไปขี่ไปซื้อแนวกินมาแล้ว
<laughs> เออ
อ่า
อย่าขี่ไปแล้วได้แถวนั้นนะบ่เห็นติอัน มันเล็งง่วนนะเขาเหยียบคนลาวนะบ้านน้องปีตาย
อืม
เอา
นะ
เอา
รถพ่วงนี่แล้วเหยียบ
พวกม่วน
โอ้
อ้าว แต่ว่าเฒ่าแก่สุข่อยนั่นบ่ได้อยากให้สุข่อยไป
ไปจะไป
ชวนโตได้บ่ได้อยากให้ขี่รถจักรไป
ไปซื้อกับข้าวเองบ่ไอ้สิหรือจั่งใด
มันรถมันหลายแล้วว่ะ
ไกลบ่มันไปซื้อระวังแหน่เด้อ
อืม
ไกลอยู่บ่บ่อนไปซื้อน่ะ
บอกลาระวังแหน่
ดูดูดะดะเนาะช่วย
อืม
บ่อนไปซื้อแนวกินน่ะไกลเติบบ่
โอ้ไกลเติบได้
ขี่รถหยังไป
ลางเทื่อก็กับข้าวเขาก็มาขายอยู่
อ๋อ
อืมมีบอลพวกนี้ฟาร์มกัน
อืม ลางเทื่อก็ซื้อเอา
ไปอยู่
ซื้อก็มีแต่ของเดิมๆลางเทื่อก็ซี้นหมูเป็ดไก่
อืม
ห้อยกินไปในนั้นแล้วเฮ้ยก็สิหากินก็กินเขียดมันบ่มีแล้วเนาะ
ไปได้ ไผเขาอยากเอาหยังก็เอา
นาทีนะ
ก็ลูกมันก็ผู้เดียวนี่ว่า อยู่นำกันนะ เป็นอยู่สามคน มันสิเปลืองมันได้
กล้องปกติ
อิหยังคือหมุนอยู่แท้นะ
มุนหลังขวางก่อนเลย
เมียเพิ่นก็เห็นบ่
บ่บ่เห็นเห็นแต่เพิ่น
น้าสายเมียนั่น
จำ บ่ได้เข้างาน
เอามาเว้านำกันแน่เมียนั่น
อืม อืม เอา
อิหยังก็
สิเบิ่งรถจักร
สิเบิ่งรถจักรให้ บ่เห็นแต่หมวกมันบ่รถจักรก็ได้
ไปขับรถจักรจะไปซื้อกับข้าวน่ะ
ขับรถคันนี้ไปซื้อนะ เจ้านะครับนะ โอ้
โอ้
มาเก่ง
เอ้ย เออ
เด้อเด้อดาระวังรถแหน่เด้อสิ
เบิ่งได้เฮ้ยระวังรถได้สิเอ้ย
อาเข้า
อืม
<laughs>
เฮ้ย อ่านนี่คือ
พู้นงัวเพิ่นพู้น
อืมคน
อืม
เห็นเห็นเห็น
เออ คือสิสวัสดิ์เวิร์นเนาะ
ตูใหญ่บ่
โอ
นั่นนี่ได้ฟาร์มงัวเขา
้
อืม
ฟาร์มงัวเขานี่ได้
ก็สิบ่อยู่อยู่ติเนาะ
จักเมีย
อยู่จักคนลุงซีอะน่ะ
งานบ่หลายปานใดล่ะวะ
ลองถามมันดูอยู่จักคน
ถามดีเป็นหยังเมียจะไปตาย
อยู่จักคนลุงซี
อยู่กับไผอยู่ในหั้น คือมีคนเว้านำ
เว้าเฮานี่แหละเว้า
เฮาเว้าแล้วสะท้อน
มันมันสะท้อนมันสะท้อนเสียง
ฮะ อยู่อยู่นำกันจักคนเฮ็ดงานน่ะ อา โอ้สามคนพ่อแม่ลูกนะ
บอกว่า
อ๋อ เออ
เขาอยู่ตะกี้เขาจะต้องหันเขาลงเขา
แล้วพากันย้ายออกแต่หั้น
แล้วเขาก็ย้ายออก
เออ เอาแต่เขา อืม
งัวหกสิบสี่ตัว
งัวรีดหกสิบสี่
เอาตะกี้เขาว่าหกคนหกตัว
งัวขุนเด้
อืม
อยู่นำกันบ่กับเขาลุงนะ
เออ อยู่น้ำกะ
หลายคน
ทางอยู่คนละห้อง
อืม
อ๋อ
อืม เป็นรุ่นแล้วเนาะ
อืมอยู่คนละบ่อน
จากเดือนละไปนะท้ามันดู
ไปครับ
จากเดือนละไป
อืม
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 อยู่ไกลกันเติบบ่
อยู่ไกลกันแล้ว การบ่เฮ็ดเป็ดอยู่ว่าลีดนมมัน
เฮ็ด เฮ็ดเป็นอยู่ว่างานน่ะ
ก็ไปเลย
ก็เราคนเป็น
อะไรปิ้นมากล้องที่เราไปปิ้นได้ได้
ซอยได้ เราก็จับน้ำความนมสมองเจ้า รีดนมนะ
อืม อืม
อืม ติดไปทาง
มันไพ่มันแจ้งของเจ้า
ว่าเลี้ยงแว่นำอีก
เลี้ยงแม่ก็เลี้ยงรีดนมแบะเก่านะนมแบะเขาก็รีดแต่นมหมาเขายังรีด
มันก็ให้รีบบ่แหวะ
เออ
โอ้
กระปุ่นกันแล้วมันเขาเข้าเอาซ่องมันเขาซ่องมันให้เนาะ เขามันมันเขาก็ผูกขาผูกแข้งมัน
อ้อ
ก็ดี
ผูกขา หางมันก็บ่อยากหางมันมันลังเถื่อมันหางมันเนาะหางงัวให้เนาะ
ตีกันเนาะเออ
อืม
อ่า
ผัดมัน
อืม
ไม่ลังเถื่อ
เจ็บยอด
ผูก ผูกลืมแก้หางขาดเลย
อืม
ไปแล้วนะเพิ่น
แบบแบบว่า
มันจะไปนะ
มันข้อมันหลุดไปข้อมันหลุดแล้ว
โล
สบายดีพี่น้อง ผมพบกับช่องน้องมินนี่อีกแล้วพี่น้อง หลายคู่หลายคนค่ะถามหาเขยไทยบ้านพี่น้อง
โล
<coughs> พวกนั้นก็ค้นหาเฟซหาเบอร์ เพื่ออยากติดต่อกับเพิ่น เพิ่น
เอ๊ะ
ถามเข้ามาหลายหาเขยไทยบ้านแล้วพี่น้องติดต่อได้แล้ว
เราเฮ็ดงานประจำ
ไปซื้อข้าวมาม่าแล้วบ่
เสียงหัวสนั่น ฮัลโหลไปครับนี่